สวัสดีครับ มาพบกับลุงตาพาแซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้ลุงตาพาแซ่บ โจ๊กไข่สามเกลอ ไข่ลวกนะไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็มนะรสจัดจ้านบ้านแตก มาเบิ่งเลยครับโจ๊กนี่เพิ่นใส่อันนี้นะหมูยอหั่นซอยแน่มา เอื่อย มาผมใส่ลงไป บึ้มลงไป บึ้มลงไป นี่สีนะครับ ไข่เยี่ยวบึ๊บ นะปัสสาวะอาชาในเห็นว่า กะเยี่ยวมาหั่นละ <laughs> นะ เบิ่มลงไป ไข่เค็ม หมากนึงเบิ่มลงไป นะ บักพริกครับผม เออรสจัดจ้านบ้านระเบิด เบิ่มเบิ่มเบิ่มลงไป ครับ นะ มันสิมี กับแกล้มจักหน่อยก็คือขนมปังข้าวจี่นะครับขนมปังข้าวจี่เวียดนามนี่ครับ เอามากินแกล้มน้ำนี่ครับวาย ไปกินน้ำกันครับผมบู นะอันนี้ก็ ไข่ <laughs> นะไข่ลวกราดลงกัน คนครับบัดนี้เตาเข้ากัน พอมีนี่เทิง บักพริกผงมีเทิง หยังอีกล่ะ หลายแนวนี่ครับคนใส่กันเนี่ย บุย โจ๊กไข่สามเกลอรสจัดจ้านบ้านระเบิดคุณละ บักพริกก็ใส่ไปตั้งหลาย สีก็ยังบ่ทันจัดจ้านอยู่ อืม ว่าเหตุจากครับผมมื้อนี้ ฝนตกแต่เช้า อากาศสีเย็นๆไหมครับอืม ก็เลยเอ้า โจกกันนะนะ เบิ่งครับผมพุ่นนะ เดินขึ้นมา เออ เดินขึ้นมาพุ่นละ เพีย ดึกคำแรกก่อนครับเบย นี่ ไข่สามเกลือเกลือแรกครับผมเพียครับผม โอ้ไข่เยี่ยวม้าไป อืม อืมอร่อยแซ่บ ว้าว อืม ขนมปังข้าวจี่ อืม เกลือที่สอง เกลือที่สองต้องเป็นตัวนี้นะครับ เกลือที่สองเนี่ย ไข่เค็ม อย่าครับไข่เค็ม ไป อืม สุดยอด หมดจัดจานครับ เพิ่มพริกน้ำส้มเพิ่มบักพริกผง เปล่าลงไป สุดยอดครับ อากาศมันเย็น โจกแล้วนะสนองเออไป อืม คือโดยปกติแล้ว โจ๊กเขาสิใส่ถ้วยกันครับ บัดนี้ ลุงตาภาษาใจนะปกติเนี่ย จะกินโจ๊กใส่ซ้ำ <laughs> เพราะมัน มันอิ่มไว จากหนามันก็หิว เลยจัดหนักไปเลยครับปล่อย เบา รสชาติไม่เบาครับ บักพริกใส่ มีทั้ง บักพริกเผาคือบักพริกทอดนะครับบักพริกอันเอาไปทอดบักพริกป่นทอด อืม มาครับ ไข่เค็ม อืม จัดไปครับ อืม เอา อืม สุดยอดครับผมอ่าโจโต อืม ขนมปังข้าวจี่เวียดนาม ตาลงไป นี่ครับ อืม อืม สุดยอด ไข่เค็มครับ อืม เบา หายใจน้ำกับท่านเลยครับ สุดยอดอีนี่ อืม อืม ไข่เค็มครับเบา สุดครับสุด อืม โอ้ ขนมปังข้าวจี่เวียดนาม แกลมไป ลุยไป อืม อืม เบิ่งนี่ ขยมะ อันทะปัสสาวะอาชาในหวา อืม ไปครับ สุดครับสุด สุดอีหลี อ๋อ ไปเพชรอยู่ข้อพุ่นไหม อ๋อ อืม อืม เบิ่งหนูนะ นะ มัน รสชาติดีตรงที่ว่า เพิ่น ซอยหมูยอเป็นเต๋าไหมครับแล้วก็ใส่ลงไปน้ำ อืม ซึ่งจริงๆมันในโจ๊กมันก็มีหมูสับอยู่แล้ว ใส่หมูยอลงไปอีก เพิ่มความเข้มข้นของหมูขึ้นมาได้อีกครับผม สุดยอดครับ อืม นะครับ ไข่เยี่ยวมะ ปล่อย อืม ปกติแล้ว โจ๊กก็สิกินเป็นซ้ำเลยครับ กินเป็นถ้วยมันหน่อยโพด อืม สุด สุดจริงๆ อืม ขนมปังข้าวจี่เวียดนาม เอามาย่างกรอบ อื้อหือ สัตว์ บ่ยอมแพ้ไผครับ อภัยก็บ่อยากยอมแพ้นำ <laughs> อืม บ่หมดบ่เลิก ต้องให้เบิด มันสุดอีหลีครับผม เป๊ะ เอาละครับพี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ ติดตามแชร์รัวๆครับผม กะ ท้ายนี้กะขอให้พี่น้อง มีความสุขอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทอง ครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ นะ ขอจบเพียงเท่านี้ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ